ฟิวได้มาอีหลี เหมือนเหมือนเราเดินอยู่บนภูเรือเลยนะ บรรยากาศเหมือนอยู่ภูเรือ ดูว่าเราไปไกลหอดภูเรือพี่น้องมาเลยมาจตุนี่ละมาเลยมาจตุเลยมาที่ ห้วยกุดแดงเรา อำเภอจตุรพักตรพิมานเด้อจังหวัดร้อยเอ็ด ดูบรรยากาศทะเลหมอก ไม่ต้องไปไกลถึงภูเรือ บ้านเราก็มีทะเลหมอกพี่น้องเบิ่ง แบบ อยู่ห่างกันยี่สิบเมตรนี่แทบไม่เห็นกันเลยเนาะยายหน่อยเนาะ ดูเบิ่งเขาน่ะมีคนเดินมานั่น แต่มองไม่เห็นเลย มีคนตอนนี้กำลังมีคนเดินมาด้วยถ้าไม่เชื่อ เขาวิ่งเขาวิ่งออกกำลังกาย แต่มองไม่เห็น บ๊ายบายจะรีบไปซื้อของแล้ว เอาบรรยากาศดีๆมาให้ชมตอนเช้า เจ็ดโมงบ๊ายบาย เบิ่งบรรยากาศโอ้หมอกยามเช้าเด้อนี่ ไม่ต้องไปภูเรือไม่ต้องไปถึงภูเรือเบิ่งพี่น้องเบิ่งหมอกมองไม่เห็นอย่างเลยเนี่ย ขณะนี้เวลาเกือบเจ็ดโมง เบิ่งพี่น้องหมอกหมอกอีหลีหรอ โอ้ยอากาศบรรยากาศแบบ เนี่ยตอนนี้ขณะนี้เวลาเกือบเจ็ดโมงเด้อมึงเขาเจ้าได้เปิดไฟขับรถพี่น้องเอ้ย หมอกหนามาเลย มึงบรรยากาศอยู่บ้าน ที่อำเภอจตุรพักตรพิมานจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะหมอกหนามากเดี๋ยวจะพาขี่มอไซค์ผ่านไปเบื้องทางฝายเด้อพี่น้อง ห้วยกุดแดงเด้อเดี๋ยวจะพาไปดูเด้อ <coughs> เมืองพี่น้องพาขี่มอไซค์เลาะเบื้องเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ยขี่ไปเดี๋ยวจะพาไปเบื้องห้วยกุดแดงแล้วก็จะไปตลาดต่อเลย เบื้อง ดู แบบมองไม่เห็นทางเลยนะคะตอนนี้ก็เกือบจะเจ็ดโมงแล้ว เนี่ยมองไม่เห็นนี่หลีเนาะยายหน่อยเนาะเป็นดังเงียวอยู่กลางถนนก็ไม่เห็น โอ้ว้าวไปดูบนห้วยกุดแดงของเรา แบบมองไม่เห็นอะไรเลยนะคะ แดดแดดบ่มีหรอกพี่น้องมื้อนี้มันมันหมอกอย่างหนาเลยเบิ่งพุ่นน่ะ เบิ่งเขาเจ้าไปเดินออกกำลังกายอยู่ทั้งคู่ฝ่ายพี่น้องโอ้โห บรรยากาศดีเหมือนอยู่ภูเรือเลยนะครับพี่น้อง บรรยากาศเหมือนอยู่บนภูเรือเลย โอ้ เราไปดูกัน บรรยากาศอยู่เหมือนอยู่ภูเรือ นี่หมอกขณะนี้ก็เกือบเกือบเจ็ดโมงเลยพี่น้องเกือบเจ็ดโมงแล้ว เกือบเจ็ดโมงแต่ว่าบรรยากาศแบบภูเรือเลย เบิ่งเบิ่งนี่พาขึ้นไปเบิ่งนะพี่น้อง ไปหน่อยนางถ่ายอยู่รถ อู้ว่าแม่นอันหิมะ หมอก โอ้โหบางบางอยู่ทั้งห้วยกุดแดงพี่น้อง บรรยากาศเหมือนภูเรือเลยขณะนี้บางเขาเจ้าได้เปิดไฟขี่รถพี่น้อง อยู่ทั้งห้วยกุดแดงเด้ออำเภอจตุรพักตรพิมานจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นเวลาเกือบเจ็ดโมง บางบรรยากาศแบบโอ้โหดีมากเลยพี่น้อง แบบชนิดที่ว่าเดินแบบไม่เห็นกันอ่ะหาหาสิบเมตรนี่ไม่เห็นกันเลย มาถึงหาสิบเลยซ้ำประมาณนั้น เดินห่างกันนี่สิบเมตรนี่ก็ไม่เห็นกันแล้วดูดูบรรยากาศ รอบๆเมื่อขนาดที่หน่อยนางถ่ายที่รถรถมาใส่จอดไปหัน แบบไม่เห็นเลยอ่ะพี่น้อง สุดยอด โอ้โหหมอกหนามาก เอาเอามาพาพี่น้องมาเบิ่งข่าวๆสำนีแล้วแต่สิย่างไปพุ่นแบบมองไม่เห็นอย่างไรพี่น้องหมุนทางพุ่น เนี่ยเจ็ดโมงเช้านะคะเนี่ยตอนนี้เจ็ดโมงเช้าเด้อ ห้วยกุดแดงเรา เบิ่งผุนเขาจะมาออกกำลังกายมองไม่เห็นเลยกระดาษใกล้ๆกัน เบิ่งพี่น้อง ออกจากห้วยกุดแดงมาแล้ววันนี้ไปตลาด เจ็ดโมงสิบนาทีตอนนี้ หมอกก็ยังหนาอยู่เนี่ยขนาดอยู่ตลาดนั่นนี่ อ่ะ เนี่ยจะไปตลาด ขี่มอเตอร์ไซค์ชมหมอก ตอนนี้ก็คือ เปียกหมดเลย ต้องได้ใส่หมวกแล้วก็ใส่แมสนะคะ ใส่หมวกใส่แมสดูโอ้โหดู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  คืออยากให้เห็นบรรยากาศอีหลีเบิ่งพระบิณฑบาตพี่น้อง มองมาเห็นเลยเดี๋ยวเนี่ยข้างหน้าจะมีพระบิณฑบาตเห็นบ่ คืออยากเห็นบรรยากาศเลยว่า ถ้าถ้าไม่เห็นบรรยากาศอีหลีจะว่าสวย แต่อันนี้มันอยู่ในกล่องมันก็เลยแบบมองบ่นั่นปานใดน่ะเห็นบ่ ขี่มานี่บ่เห็นเพิ่นเด้อพี่น้อง เห็นบ่ มองหน้าๆนี่พระบิณฑบาตมองบ่เห็นเด้ ต้องมาไกลๆอ่ะต้องเห็น น่ะดูไฟแดงปกติไฟแดงมันจะเห็นชัดเจนมากเลยตอนนี้คือมองน้อยหน่อยพวกเนี้ย โอ้โหดูดูในโรงเรียนจตุ <coughs> ในโรงเรียนจตุมองไม่เห็นสนามกีฬาเลยสนามฟุตบอลเลย เนาะ มองไม่เห็นอย่างเลยน่ะ เออ มองไม่เห็นอย่างเลยเบิ่งไฟแดงมั่วเหมือน อุ้ยบรรยากาศดีมาก บรรยากาศดีมากเลย เหมือนเหมือนอยู่ภูเรือเลยเนาะนาเกียเนาะ
อยู่ภูเรือเลยมองไม่เห็นอะไรเลย
ดูดูมองไม่เห็นอะไรเลย ดูสนามวันนี้ก็ไม่เห็น นี่ก็ไม่เห็น ของแท้ของแท้บ้านเขา
เออวันนี้ปีนี้มา ต้องไป
เอาเมื่อเช้านึกว่าฝนตกปกเป๊กปกเป๊กไปได้แถมหมวก เสียงหมอก
ต้องไปเบิ่งไกลงานนะครับเมืองโลกเมืองเลยดอก
นี่ไม่ได้ไป ไม่ได้ต้องไปไกล
ต้องไปเมืองเลยเลยฟ้า
ไปไป ดูบรรยากาศไม่ได้พูดเล่นเด้อพี่น้องไม่ได้เว้าเล่น ของแท้เอา ของแท้เนี่ยใหญ่พอแก้วเบิ้งเนี่ย เบิ้งเนี่ยอยู่ตลาดเนี่ย